อ๋อเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่เป็น คุณพลงเดี๋ยว ได้ เพราะว่า
How old are you? 47.
ก่อนอื่นผมขอแนะนำ my colleague ก่อนนะครับ
ทำโปรแกรมของ
สวนให้มันถูกต้องนะครับเพราะว่าท่าน ในเรื่องการเจรจาเราขอให้เป็นส่วนตัวสักนิดนะครับก็เดี๋ยวท่านผู้สื่อข่าวจะได้
He just said that he would like to discuss with you guys privately and he want the media to leave the room.
ทำไมถึงแนะนำว่าที่มาเนี่ยมีใครบ้างจะได้รู้ว่า